กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนนะเจ้า พบกับช่องแสงเดือนบ้านหาดเช่นเคย วันนี้จะปามากิ๋นผัดเห็ดหล่มเจ้า บางตี้ก็ฮ้องเห็ดด่านเจ้า ผัดใส่หมูเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง มาเด้อ ใผมีหยังได้กิ๋น มีหยังกิ๋นแลงก็มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า มีของกิ๋นดีๆ ลำๆ มากิ๋นตวยกั๋น ผ่อคลิปไปตวย กิ๋นข้าวไปตวย จะอั้นได้กิ๋นข้าวหลำ
กูมันซั่ว ถึงกูสิไปหลอกเอาเงินเขานี่ มันก็บ่จักบาท แต่กูก็บ่ได้ไปฆ่าผู้ใดตาย
ถึงซุมข่อยสิตาบอด ก็บ่เคยสิเฮ็ดซั่วๆ เลยเด้ ข่อยสิบอกเจ้าให้เด้อ ความดีน่ะ ถึงเฮ็ดไปแล้วเขาบ่เห็นค่าก็ตาม แต่ข่อยเชื่อว่า ความดีมันสิเอาชนะทุกอย่างได้
แล้วมึงสิไปไส
เมือบ้านตั๊ว บ่อยากอยู่คนซั่วๆ คือเจ้า
แล้วมึงเห็นหุงอยู่ติ
เป็นหยังสิบ่เห็น นี่เสาอยู่ทางนี้
ตามกูแน่
ช่วงนี้ยุงนักขนาดเจ้า หน้าฝนเจ้า ระมัดระวังกั๋นตวยเด้อเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง หูก็ฟังละครไปตวยเจ้า ม่วน
มึงหลอกด่ากูแล้ว มึงก็สิหนีไปจังซี่ มึงได้ยินกูบ่ มึงเป็นหยังวะ
บ่เป็นหยัง
วะ เฮ้ย มึงเฮ็ดน้องกู
ผัดเห็ดละ ผัดเห็ดด่าน หรือเห็ดหล่มใส่หมูเจ้า ลำขนาด
เอาเลย มึงตีกูมันสะใจ
รอบนี้ออกทุกเห็ดเจ้า เห็ดไข่ห่าน ไข่เหลียง เห็ดด่าน เห็ดถอบ เห็ดแดง เห็ดสะปะสะเปะเจ้า
ผมไม่ทำแล้ว
คิดว่านี่เป็นการเล่นขายของเหรอ
ผมอยากได้เงินไปให้พ่อ แต่ถ้าพ่อรู้ว่าเงินได้มายังไง พ่อคงเสียใจ
กลัวพ่อเสียใจเหรอ คราวนี้กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่ มึงอยากดวลแคนมันเหรอ ได้ดิ
ตำรวจตามหาตัวมึงอยู่ ถ้ามึงยังทำผิดซ้ำซากแบบนี้อยู่นะ มึงติดคุกแน่ ไปซะ ไปสิ
พี่เบิร์ต เป็นคนดีอย่างที่พ่อสอน มันยากมากเลยนะพี่เบิร์ต
แคนก็ทำได้แล้วนี่ไง แคนรู้ว่ามันผิด แล้วก็ถอยออกมา แค่นี้คือเก่งมากเลยนะ ขนาดตัวพี่ยังทำไม่ได้เลย
ไม่จริงหรอก พี่ทั้งใจดี ชอบช่วยเหลือคน พี่ช่วยแคนกับพ่อตั้งหลายครั้ง
บางทีคนเรานะแคน ก็แค่อยากชดเชยบางอย่าง ที่ตัวเองเคยทำผิดพลาดไป ว่าแต่แคนเถอะ แคนจะเอาเงินไปทำอะไรเหรอ
ตักข้าวมาหน่อยเจ้า ผัดเห็ดมีนัก
เดี๋ยวมึงบอกคนจ้องกูมันมักเจ้า เอากูซะหนักเลยเนาะมึง หัวหน้าขาเอ้ย เนาะ โอ้ อายุเท่าไหร่วะ บ่ถาม แล้วมึงห้อยตีนกา วางแผนที่โลก มึงยังสิเป็นน้องอยู่ติ
เอ้ย เขาบ่เอิ้นฮอยตีนกา
แล้วเขาเอิ้นว่าหยัง
QR code
ขยับเข้ามา กูสแกนโอนเงินให้
อย่า อย่า
ผม 41 ครับ
โต 41 อ้าย 43 กะซั่นอ้ายเป็นพี่เด้อ
ครับอ้าย
ผู้ใดอยากเอิ้นมึงเป็นพี่วะ
กูก็เห็นน้องมันเนี่ยซอยกูไว้ กูก็เลยอยากรับมันไปเป็นน้อง บ่ได้เกี่ยวกับมึง มีปัญหาหยัง
บ่มี กูเบื่อกับการฆ่าคนหรอกเว้ย แต่กูอยากให้มึงรู้ไว้ว่า กูนี่เกิดก่อนมึง แล้วก็มึงบ่ต้องมาเอิ้นกูพี่ เพราะว่ากูลูกชายตัวคนเดียว ทนทน
มึงลูกชายเดียว
เจ้า ใผชอบคลิปนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องแสงเดือนบ้านหาดได้ทำคลิปต่อไปตวยนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตั๋วลาพ่อแม่ปี้น้องไปเพียงเต้าอี้ก่อน พบกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย